ในปัจจุบันในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้นับว่าโชคดีมาก เพราะเราเราท่านท่านที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางท่านก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้านก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยไปสะสาง เนื่องเพราะเราทุกคนเคยมีหนี้หรือหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีต ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทอง เสียทรัพย์สินไป โดยไม่ได้กลับคืนมา เช่น มีผู้มาขอยืมเงินไปแล้ว ไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดนสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆเป็นต้น และเกือบทุกคนทำบุญทำทานถวายพระมากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมหนี้จึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทานแล้ว ยังมีเหตุการณ์โกงหนี้สินเกิดขึ้นไม่เว้นเลย ฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้กรรมและได้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเอง ครอบครัวและสกุล วันนี้มัจฉาเสียงธรรมจะขอเสนอคาถาปลดหนี้ให้กับทุกท่านได้ลองนำไปสวดดูด้วยใจศรัทธาค่ะ คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ จากหนังสืออินตกเทพทำนายและพระคาถามหาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า นาย นางสาว ได้ติดหนี้ท่านเท่าใดเวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปราวนาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมดและขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นนั่งบริกรรมโดยถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือเสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วยไว้ทุกๆวันจนครบสี่เดือนแล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทานห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวัน คาถาปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์คาถาของหลวงปู่ทวด ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ เมื่อเสร็จแล้วให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอริยาบถสบายๆจากนั้นให้ผู้สวดนึกภาพของหลวงปู่ทวดไว้ตรงที่กึ่งกลางระหว่างหัวคิ้วเพื่อเจริญสมาธิภาวนาแล้วกล่าว ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว ต่อไปคือคาถาพระศิวลีฉันข้าว ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปะสันตะจิตตา สัทธา ปิยังมะมะ สัพเพชะนา พะหูชะนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมะหัง สังฆัง สิระสา นะมามิ สวด สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ ถ้าได้หนึ่งร้อยแปดจบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมี มั่งคั่ง ด้วยลาภ ยศ เงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์ จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น รวยไม่มีที่สิ้นสุด ท่องจนลูกศิษย์หมดหนี้ หมดสิน ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ศิษย์บางคนยังเรียกว่าพระคาถาปลดหนี้ด้วยซ้ำ คาถาพระศิวลีฉันข้าวนี้ เมื่อทุกท่านกราบบูชาพระศิวลีแล้ว ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เนื่องเพราะพระศิวลีเป็นหนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวก หรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พวกเราคุ้นเคยกันดีกับรูปลักษณ์ของพระศิวลีที่เป็นพระภิกษุ มือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายแบกกลด สะพายบาตรข้าง สะพายย่ามเครื่องอัฐบริขาร พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระศิวลีเป็นเอตทัคคะในทางมีลาภมาก เพราะท่านมีบุญบารมีสูง